ไม้แรกนะครับ มาแล้วฮะตะเพียนหนึ่งตัว สวัสดีครับ พบกันเช้าวันอาทิตย์ วันนี้เราอยู่ที่คลองพระยาบรรลือ มาตามหารถถังครับ ไม้แรกลงไปแล้วนะฮะ ได้หนึ่งตัว วันนี้เช่นเดิมเราตกระยะ สี่ห้า ตกแบบเจ หรือกินดิบ หรือตกแบบหน้างอ แล้วแต่จะเรียกนะฮะ ที่สำคัญอย่าลืมครับ สายเซฟ นี่ฮะ ต้องใส่นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าเราจะได้รถถังไหมฮะวันนี้น้ำไหลแรงมาก
อุ้ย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 
อืม
อย่าบอกนะว่า ผม
อืม อุ้ย
เฮ้ยไอ้นี่ อะ
อะไรนะ
ไอ้ไอ้อะไรนะ ปลาตะเพียน ปลา
ตะเพียนเหรอ
ปลานกเขาหรือเปล่า
ไม่ปลาไข่ไอ้นั่นอะอะไรนะ
ปลาต้อยปลาอะไรวะ
เออปลาแก้มช้ำ แก้มช้ำตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากเลย
ลื่นลื่นลื่น โอ้ยจะหลุดอยู่แล้ว
ตัวใหญ่ ปลาจับแง่งมันอย่างนี้ดิ
ตัวนี้น่าจะเป็นกระสูบปิดคิวนะครับ
ปลาหลุด
ขยงใหญ่มาก
มันกดอะ
ขยงตัวใหญ่มากนะฮะตัวนี้ ขยงมาอีกแล้วนะฮะ
ตะเพียน
นี่
หมุนนะ
ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ตัวเบอเริ่มเลย อีกหนึ่งตัวนะจ๊ะ ปลาขยงครับ ใหญ่มาก พอได้ตัวนี้ นี่เฮ้ยตัวเดียวนี้สร้อยเลยแหละหนูสร้อยอะไรที่ว่า
นะ เออ
นี่
เออนี่เออ
ปลาสร้อยนะครับ ตัวใหญ่มาก
เออเนี่ยป้าต้องหาแบบนี้ นี่จะ
มาอีกแล้วครับปลาสร้อย อืมตัวนี้ ใหญ่ที่สุดนะฮะตัวนี้ ใหญ่มาก ปลาอะไรครับปลาหมอนะฮะไม่ใช่ปลานิล หมอโค้งหมอช้างเหยียบ น่าจะเป็นหมอตะกับนะครับ มาอีกแล้วปลาสร้อย มาอีกแล้วฮะตัวใหญ่ฮะสร้อยนกเขา สร้อยนกเขาหรือสร้อยอะไรก็ไม่รู้ มาอีกแล้วตัวเบ้อเริ่มเลย อืมแรงไม่ดี ดูดิ มาแล้วมาแล้วปลาทูครับ พาลูกมาด้วย ดิ ใหญ่มากนี่ ใหญ่จริง
อืม
นี่ ใหญ่ฮะ
ปลาอะไรวะ ฮะปลาอะไร
เออปลาสร้อยไงเอ๊ะปลาอะไรวะ
ตะเพียน
ปลาสร้อยปลาสร้อย สร้อยอะไรก็ไม่รู้ สร้อยคอสร้อยคอนะปลาสร้อยคอ ใหญ่มาก มาอีกแล้วครับกระแยงไซส์งามๆสงครามยังไม่จบนะฮะ มาอีกแล้วครับ ไซส์สวยๆ ปลาขยงที่ได้นะครับ หนึ่งถุงทำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูในกระชังกันครับปลาที่ได้จะได้เท่าไหร่
ข้างนอกเนี่ย
ยัง นี่ครับปลาที่ได้
ดู
สวยๆเลยนะฮะ ยังไม่กลับครับ ชุดนี้เอามาทำก่อน ไหนโชว์ที่ตัวใหญ่ โอ้สร้อย เดี๋ยวมันแรงมันเยอะนะ
รู้
นี่
กดทีเดียวอะ
ใหญ่มากครับตัวนี้ ปลาสร้อย นี่ตัวใหญ่สุดนะครับตัวนี้ อืม โอเค ตอนนี้ก็ จบภารกิจแล้วฮะ ภารกิจเราตามหารถถังก็ ไม่ประสบผลสำเร็จไม่ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไร ยังได้ปลาอีกหลากหลาย ทั้งใหญ่ทั้งเล็ก ได้ไซส์ใหญ่ๆอยู่หลายตัว ก็สนุกครับวันนี้ โอกาสหน้า อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ ดูสภาพหมายามเย็นครับสวย โอ้โห ปลากินแล้ว พร้อมกับยูยี่ ที่นอนหลับ